บ้านโกรกลึก School, ด่านขุนทด District, Nakhon Ratchasima Province, participated in the school self-development project Batch 1 with the EEF. The school implemented the project measurement and have outstanding results, especially in the measures of quality classroom instruction by using innovative psychology and problem-based learning management, or PBL, which was recommended by a coach from the Lamplaimat Patana Foundation.
เราก็มาค้นพบว่าวิธีการโดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษาของลำปลายมาศพัฒนา การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ PBL ของลำปลายมาศพัฒนา นวัตกรรมนี้สามารถที่จะมาช่วยเสริมสร้าง ทักษะในเรื่องของความคิดให้เด็กได้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีทักษะเรื่องนี้เข้มแข็งขึ้น ถ้าเขานำไปใช้เนี่ยเขาจะทำยังไง ก็ผ่านกระบวนการที่ง่ายๆ คือชงเชื่อมใช้ของจิตศึกษาครับ
For teacher development, Ban Krok Luk School uses the Professional Learning Community Process, PLC, as a tool and process for developing teachers' competency and skills in learning management.
PLC เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เด่นมาก เพราะว่า กระบวนการพัฒนาครูจะใช้กระบวนการ PLC เป็นหลัก จะได้วิธีการที่อ๋อนี่ไง วิธีการเนี่ยเขาทำกันแต่เรายังไม่ได้ทำ ทำให้ปัญหาเนี่ยได้รับการคลี่คลาย โดยคุณครูที่เขาลงมือทำแล้ว แล้วเขาก็เอามาแชร์ในวงเนี่ยครับคือเป็นการพัฒนาบุคลากรของเราทำให้พวกเราสามารถที่จะพัฒนาครู ให้สามารถที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ครับได้ดีครับ
คือเด็กมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความคิดมากขึ้นค่ะ แต่ก่อนเขาจะรอแต่ครูคิดให้ ครูคะอย่างงู้นอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ เขาจะถามครูคะได้อย่างนี้ได้ไหมคะ ก็คือเด็กเขามีความคิดเป็นของตัวเอง ครูแค่คอยฟังคอยเป็นโค้ชให้เขาคอยแนะนำจากที่เราได้เรียนรู้กับลำปลายมาศมา มันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
มีความสุขในการสอนมากขึ้น มันมีชีวิตชีวาค่ะ เด็กก็อยากรู้ไปด้วย ทำให้เด็กอยากอ่านหนังสือไปด้วย
By implementing the PLC process, teachers are clear on how to use innovative psychoeducation and problem-based learning, PBL, and implement them effectively in the classroom.
การประเมินผลการใช้นวัตกรรมเนี่ยเราจะประเมินได้จาก 2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนเด็กครับ 5 ปีที่โรงเรียนใช้นวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นทักษะการคิด ทักษะการพูดคุย ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงาน เราพึงพอใจมาก พึงพอใจกับเด็กทุกกลุ่มที่อยู่ที่นี่ครับโครงการของ TSQP ที่เรามาใช้กับเราเนี่ยที่ได้ชัดๆเลยก็คือเด็กทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนไปหรือสิ่งที่เขาเรียนรู้ไปเนี่ยมันมีความสำคัญกับเขาส่วนที่ได้ลองลงมาก็คือคุณครู มันทำให้คุณครูเขาได้สำรวจตัวเองครับว่า สิ่งที่เขาจะไปใช้กับเด็กนะในตัวเขาเองนะเขาทำหรือยังเราจะไปสอนเด็กไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นซะก่อนมันทำให้ คุณครูก็มีความสุขในการสอนแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตครับก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญของโครงการนะครับหรือว่า จากหน่วยงานภายนอกเนี่ยครับมาช่วยเสนอแนะมาช่วยสนับสนุนเราอันนี้ก็จะขอบคุณมากๆอยากให้มีโรงเรียนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเนี่ยทำเหมือนกันกับเราแล้วก็จัด กิจกรรมให้เรามาเชื่อมเป็นเครือข่ายเป็น network กันอันนี้จะทำให้พวกเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้นวัตกรรมที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เรา มันได้ส่งผลไปถึงคนอื่นไปถึงนักเรียนกลุ่มอื่นนักเรียนของชุมชนที่อื่นด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้โครงการก็คือขยายโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เราได้เรียนแบบการลงมือทำนี่ทำให้เข้าใจมากขึ้นกว่าการเรียนแบบเรียนรู้เฉยๆแต่ไม่ได้ลงมือทำค่ะPBL ค่ะ เป็นการเรียนแบบว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนเกี่ยวกับ quarter ค่ะ ได้นำความรู้จากตรงที่เรียนนะคะนำไปใช้กับชีวิตจริง ก็ประกอบอาชีพบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการเรียนแบบนี้หนูประทับใจมากและมันดีมากเลยค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่าเรียนแล้วได้ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ จิตศึกษาคุณครูก็ <coughs> จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ คุณครูเอารูปภาพค่ะ ครูก็ถามว่าเห็นอะไรจากภาพนี้แล้วก็สะท้อนสังคม หนูตอบสะท้อนสังคมในปัจจุบัน การแบ่งชนชั้นค่ะ คนที่รวยกว่า หรือฉลาดกว่าก็อาจจะมีอำนาจมากกว่า คนจนหรือคนโง่กว่าค่ะ
เป็นการเพิ่ม ความคิดความอ่านของลูกเราได้มากขึ้น ทำให้ลูกเรามีความคิด มีสติมีสมาธิมากขึ้นนะคะครูเขาก็มีวิธีการสอนที่ดีของเขาก็คือเขาก็เหมือนกับให้นักเรียนทุกคนน่ะ ได้มีส่วนร่วมในการเรียนนั้นที่ทำอยู่ก็เรียกว่าดีอยู่แล้วค่ะ ทั่วถึงกับเด็กทุกคนเด็กจะได้รับมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความตั้งใจของเด็กละค่ะเพราะว่าครู ก็ให้กับเด็กทุกคน
โกกลึกของเราเนี่ยใช้3วิชาหลักภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ แล้วก็บูรณาการเข้าด้วยกันฉะนั้น จิตศึกษา PBL TLC ก็จะเป็นวัฏจักรในตัวของเขาเองควรจะสร้างทางเลือกให้กับประชากรคนไทยเราหลักการคือชงเชื่อมใช้นี่คือสุดยอดเลยครับ
บ้านโกรกลึก School is another example of a school that has participated in the School of Self-Improvement Program and has successfully implemented several measures. Lessons can be taken as a guideline for further development of other schools.